สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยแล้วครับ เสาคอนกรีตผุดขึ้นกลางชายหาด สิ่งนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่เป็นฝีมือมนุษย์ที่เรียกกันว่าผู้รับเหมาทิ้งงาน งานนี้เป็นโครงการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นที่จังหวัดระยองหาดสนกระซิบ ตามกำหนดการเนี่ยโครงการนี้ต้องแล้วเสร็จตั้งแต่ปี 66 นะครับ แต่ก็อย่างที่เห็น มีแต่ตอครับ แล้วนี่ก็ไม่ใช่โครงการเดียวโครงการแรกในประเทศไทยนะครับ โครงการกำแพงกันคลื่นเนี่ยมีเป็นร้อยๆโครงการทั่วประเทศไทยเลย ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด หลังจากปี 2556 ที่มติครม.เนี่ยมีกำหนดให้การทำกำแพงกันคลื่นเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ ไม่ต้องมี EIA หรือว่ารายงานการประเมินผลสิ่งแวดล้อมอีกต่อไป แบบนั้นก็หวานสิครับ โครงการก็เกิดขึ้นมากมาย กำแพงกันคลื่นในไทยมีหลายแบบนะครับ มากที่สุดเนี่ยจะเป็นกำแพงกันคลื่นแบบขั้นบันไดนะครับ รองลงมาก็คือแบบหินเรียง แต่ไม่ว่าแบบไหนเนี่ยก็เป็นความตายของชายหาดทั้งหมดทั้งสิ้นเลยครับ มีรายงานทางวิชาการหลายที่เนี่ยตรงกันว่าการสร้างกำแพงกันคลื่นบนชายหาดเป็นการทำลายทัศนียภาพเดิมให้สูญสิ้นไปหมดครับ ไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้อีก อีกทั้งสิ่งมีชีวิตบริเวณหาดทรายเนี่ยก็จะพลอยตายลงไปกันหมดเลย ยิ่งไปกว่านั้นในระยะยาวเนี่ยคลื่นลมก็จะยิ่งแรงมากขึ้นด้วยครับ และถามว่าถ้าไม่สร้างกำแพงกันคลื่นจะทำยังไง มีทางออกหลายแบบนะครับ อย่างหาดพัทยาหาดจอมเทียนเนี่ยเขาใช้วิธีการเอาเรือออกไปดูดทรายที่กลางทะเล แล้วเอามาเติมที่ฝั่งทะเล แต่วิธีการนี้ก็ต้องศึกษาความเป็นไปได้อย่างจริงจังเลยนะครับว่าทรายเหมือนกันไหมระยะยาวเนี่ยมันจะถูกคลื่นซัดกลับคืนไปเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ที่หาดพัทยากับหาดจอมเทียนเนี่ยดูจะแก้ปัญหาได้ดีครับ อีกวิธีหนึ่งที่กรมอุทยานเนี่ยเขาใช้กันเยอะเลยนะครับเขาเรียกว่าไม้ดักทรายครับเป็นวิธีการเรียบง่ายที่ใช้ไม้เนี่ยปักลงไปตามหาดทราย คล้ายๆ แนวคิดตามธรรมชาติแบบป่าโกงกางนะครับ เวลาคลื่นซัดทรายเข้ามาทรายก็จะกองดักรวมกันอยู่ที่หน้าไม้ดักทราย แล้วก็ถมสูงขึ้นเรื่อยๆ เกิดเป็นหาดทรายหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ วิธีการนี้กรมอุทยานเนี่ยใช้อยู่หลายที่ในประเทศไทย อย่างล่าสุดก็จะเป็นหาดทรายแก้วที่จังหวัดภูเก็ต หรือจะเอาวิธีการที่ยั่งยืนกว่านั้นนะครับก็คือใช้วิธีการทางธรรมชาติ ปลูกป่าชายเลนปลูกหญ้าทะเล แต่วิธีการนี้ก็ต้องศึกษาความเป็นไปได้ของพื้นที่แต่ละพื้นที่ให้เหมาะสมด้วยนะครับ แต่เอาเป็นว่ากำแพงกันคลื่นแบบนี้เลิกสักทีครับ